ในวันนี้ผม อี พี เอ่อทุยความ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน BLOXFRUIT อี พี ที่สอง ผมนั้นต้องฆ่าเจ็ดเทพโจรสลัดให้ได้ จะเป็นยังไงไปดู แต่เดี๋ยววันนี้ ค่ะค่ะค่ะผู้รุนตุนเรานั้นก็ต้องเอ่อมาคุยอันนี้ผมสบายนี่นะคุยเอาบง โอเคค่ะ
ครับตอนนี้ผมเอิ่ม มีเงิน เยอะพอสมควรที่จะไปซื้อฮาคิกับเดินชมจันทร์ ใช่ที่พอจะไปซื้อฮาคิกับเดินชมจันทร์นะครับผมปะ เราไปซื้อฮาคิกับเดินแต่ตอนนี้ผมมาถึงเกาะหิมะแล้ว แล้วผมนั้นก็ต้องไปหาถ้ำ สีดำๆที่เลดี้ตรงนั้นไง โอเคเข้าไปเลยแล้วก็จะเจอ คนสอนฮาคิของเราแล้วกับ ฮาคิคุยกับเขาไป อืมเอา ฮาคิ แล้วก็ นี่ได้ฮาคิแล้ว เดินชมจันทร์แล้วโอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็เลเวลสิบห้าที่พร้อมจะสู้กับเจ็ดเทพเออเป็นเจ็ดเทพเป็นสลัดตาเทพครับผมต้องเตรียมเพชรครับก็สู้กับเจ็ดเทพโจรสลัดนะที่ผมขอดูผมจำได้ว่ามันแบบนี้เฮ้ยบาร์กี้ฉันจะฆ่าเองมาเลยบาร์กี้ มาดิบาร์กี้บาร์กี้บาร์กี้ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่นะ นี่จะตายเฮ้ยบาร์กี้ข้าเกลียดเจ้าบาร์กี้เกลียดนาย มาดิ อืม ผมว่าผมมีทริคดีๆนะแต่ไอ้บาร์กี้อย่าตีจะตายก่อนแล้วกันโอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ทริคแบบนี้มันเป็นแบบนี้นี่ นี่นี่ไอ้บาร์กี้ มา มาสิ แกอยู่ไหนล่ะ แกคือข้าก็เลยออกมาสิมานี่สิตามข้ามา โอ้โหบากี้บากี้ อย่างนี้แหละมาดิเออ บากี้ บากี้ข้าไม่ยอมเจ้าหรอกฉันขอไม่ช่วยเจ้าแข็งแกร่งผมขอเวลาฟาร์มแป๊บนึงนะครับผมใช่ขอเวลาฟาร์มแป๊บเดี๋ยวผมค่อย speed คลิปแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้บาร์กี้กำลังจะแตกไปแล้ว โอ้บาร์กี้แตกแล้วครับทุกคน โอ้ เจ๋งมากผมขอ เอ เอฟ เค ฆ่าบาร์กี้นะอาวุธผมนั้นมันกากมาก ผมนั้นจะต้องการเปลี่ยนอาวุธ ที่ผมจะต้องใช้ก็ยังไงก็เป็น ดีกระบองนี้อย่างนอนแน่ แน่นอนนี่ นี่ไงโอ้ นี่ไงลองเอามาฟาดสิ โอ้ดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยสกิลกับผมว้าวเอามาถ่ายเอาโอ้ยนี่ฟาดฟาดฟาด นี่มาดิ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 โอ้ยผมก็ตอนไปสองเวลห้าสิบแปดนะครับทุกคนอีกสองเวลผมก็ไปเกาะใหม่ได้แล้วนะครับผมได้สองเวลเองสองเวลอีกตามเคยพูดถึงเคยไป นี่มันเป็นสีสีบอสสไตล์เดียวโอ้เดี๋ยวช่วยไปเป็นสไตล์กับสไตล์ใช่ก็คือบาร์กี้สไตล์ไปถ่ายแล้วเพื่อนตอนนี้ผมก็เลเวลหกสิบแล้ว ผมเตรียมตัวที่จะไปเกาะใหม่แล้วนะครับผม เฮ้ยแต่ ความน่าสนใจมันก็ ยังดีเดี๋ยวผมจะเกิดครับนวดขาวก็โอ้โห ผมจะไปพลาดเลยครับทุกคนผมเห็นหนวดขาวแล้ว แต่ไม่มีใครมาเลย ว้าว ผมขอเปิดหนวดขาวกันนะกันนี่อาคาอี สู้กับหนวด เฮ้ยไม่ ไม่ผมสู้หนวดขาวไม่ได้อย่าพูดว่าผมกากเกินไป ใช่เออใช่ผมกากเกินไปแน่นอน ผมกากเกินไปครับผมเป็นจุดจบของ อี พี สอง อี พี สามจะมาไวๆถ้าคุณกดไลค์แค่ ถ้าคุณกดไลค์แค่ห้านะจะมาไวๆแน่นอน ผมไว้ใจล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ อี พี ห้าจะมาไวๆตอนห้าไลค์อ่ะห้าไลค์คลิปนี้ขอห้าไลค์เข้าใจนะบ๊ายบายครับทุกคนแค่